กลับมานะคะ
จ้า
จุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ตัวเวฟ
ไปมาเร็ว
หนูกลัวไมโครเวฟลูก
เร็ว ซูมหลัง
ตัวเวฟ
ไฟแรงมากไมโครเวฟ
โย่งเหรอ
เออว่ะเหรอสูงหมด
สายแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้วแม่ไปทำงานแล้ว เออ คนนี้ทำไป เดินไปส่งแม่
เจ้าเผ็ดบ่ย่านเด้
อืม
เผ็ดบ่ย่าน
เออ ดู
น้องพอมาเล่นแบบนี้ บ่เคยเห็นเลย โอ้ วิตามิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
แมว คนติดแม่
หาตังค์ซื้อนมให้หน่อย
โอเค โอ้ย
ซื้อนมให้ก่อน อยู่กับยายนะคะ
เดี๋ยวมาหานะ
แม่ไปทำงานลูก แม่ไปอุบลเนาะ หอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อน มา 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 แม่ให้หอม
อ่ะ หอม หอม หอม
หอม หอมแม่ก่อน นี่ไง นี่ไง ดู ดู
นั่น เห็นไหม ยายหอมให้ดูแล้ว
ค่ะลูก เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
บ๊ายบายนะ เย้
โชคดีนะ
เดี๋ยวมาหานะคะ เดี๋ยวมาหาหนู
หมดแล้ว บ๊ายบาย
แม่จ๋า
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย อ่ะ ยกมือขึ้น บ๊ายบาย ยกมือขึ้นไว้
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกข้างอีหลีเนาะ
ยกมือขึ้นไว้มา แม่
โอ้ย
ไปแล้ว โชคดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย ติด แพ็คแล้วก็ไป เออ กด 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 เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว แม่แอน ไปแล้ว แม่แอนไปแล้ว นี่ ตรงนั้น ลืมอะไร ลืมอะไรอีก ลืม ลืมอะไรครับ ดึง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ไปแล้ว บอกตาก่อน ตา ไปแล้ว ยังไม่ไปไกลก็เลย ยังไม่เข้าบ้าน เออ นู่น นู่น มาดู มาดูตา ดูนู่น เนี่ยแม่ไปแล้วนี่ นู่น ไปแล้ว ลูกโป่งแตก มงเจ็บเลย หนูคิดถึงแม่ไหม มา มา โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ลงสกปรกแล้ว สกปรกแล้ว เข้าบ้าน จบแล้ว เข้าบ้านกันนะ แม่ สกปรกแล้วลูก มีน้ำมูก <laughs> มีน้ำมูก ดู ดู มีน้ำมูก มา เช็ดให้หน่อย เช็ดให้พี่หน่อย เอาเสื้อ หมดยัง โอ้โห หมดแล้ว โอ้ย เช็ดน้ำตาด้วย โอ้ย หมดแล้ว ว้าย <laughs> จิ๋ว ก็ โอ้ เช็ด ดู ดู ดูเขาอยากเช็ด โอ้ย โอ้ เช็ดให้ เช็ดให้น้องหน่อย พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ